ก็จริงๆบ้านเราก็อย่างที่บอกครับรัฐบาลก็ยังส่งเสริมในเรื่องของงานวิจัยและพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นในตลาดเครื่องมือบ้านเราก็ยังคงมีการเติบโตต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับ คือจริงๆแบรนด์ OHAUS เราเนี่ยรูปแบบการทำการตลาดก็คือเราจะขายผ่านทางช่องทางตัวแทนจำหน่ายอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะ contact เราก็จะมีตัวแทนจำหน่ายที่เป็นได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ เพื่อจำหน่ายสินค้าเราให้กับผู้ใช้งาน หรือว่าหน่วยงานราชการในประเทศไทยในเวียดนาม หรือแม้กระทั่งในลาวและกัมพูชาหรือพม่าเองครับผม คือในวันนี้เนี่ยแม้ว่าเราจะอยู่ในโลกของ ดิจิตอลนะครับแต่จริงๆแล้วผมว่าทางออฟไลน์ก็มีความสำคัญในของการตลาดในบางประเทศนะครับ ก็ยังลูกค้าส่วนใหญ่ก็ยังอยากจะเห็นเครื่องจริงๆนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยออนไลน์มันก็จะมีส่วนช่วยเสริมในการขายเพราะฉะนั้นทั้งออนไลน์ออฟไลน์ผมคิดว่ามันน่าจะสอดคล้องประสานกันในการทำการตลาด
อือฮึ
ในปัจจุบันครับ คือจริงๆถ้าถามผมในเครื่องมือวิทยาศาสตร์เนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าถามว่าความชอบเนี่ยผมชอบในส่วนที่เป็นออฟไลน์
อือฮึ
เพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องมือเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามันมีการประยุกต์ใช้งานที่แตกต่างกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลูกค้าแต่ละรายเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันหรือการใช้งานที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นออนไลน์เนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่สามารถบอกคุยหรือพูดคุยตรงนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นออฟไลน์เนี่ยก็จะมีประโยชน์ตรงความต้องการของลูกค้ามากกว่าครับ